9. พหุเวทนิยสูตร ว่าด้วยเวทนาหลายประเภท ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะเข้าไปหาท่านพระอุทายีถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่สมควร ได้เรียนถามท่านพระอุทายีว่า ท่านอุทายี พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้เท่าไหร่ขอรับ ท่านพระอุทายีตอบว่า ช่างไม้ พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อทุกขมสุขเวทนา พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการนี้ เมื่อท่านพระอุทายีกล่าวอย่างนี้แล้ว ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านอุทายี พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สามประการ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้สองประการ คือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา ท่านผู้เจริญ อทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสุขที่สงบประณีต แม้ครั้งที่สองท่านพระอุทายีก็ได้กล่าวกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะว่า ช่างไม้ พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สองประการ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อทุกขมสุขเวทนา พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการนี้ แม้ครั้งที่สองช่างไม้ชื่อปัญจกังคะก็ได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านอุทายี พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สามประการ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สองประการคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา ท่านผู้เจริญ อทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสุขที่สงบประณีต แม้ครั้งที่สามท่านพระอุทายีก็ได้กล่าวกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะว่า ช่างไม้ พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สองประการ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อทุกขมสุขเวทนา พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้สามประการนี้ แม้ครั้งที่สามช่างไม้ชื่อปัญจกังคะก็ได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านอุทายีพระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสเวทนาไว้สามประการแต่พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้เพียงสองประการคือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา ท่านผู้เจริญอทุกขมสุขเวทนาพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสุขที่สงบประณีต ท่านพระอุทายีไม่สามารถให้ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะยินยอมได้ ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะก็ไม่สามารถให้ท่านพระอุทายียินยอมได้ ท่านพระอานนท์ได้ยินการสนทนาปราศัยนี้ของท่านพระอุทายีกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลถึงการสนทนาปราศัยของท่านพระอุทายีกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะทั้งหมดนั้นแด่พระผู้มีพระภาค เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ช่างไม้ชื่อปัญจกังคะไม่คล้อยตามบรรยายที่มีอยู่ของอุทายี ส่วนอุทายีก็ไม่คล้อยตามบรรยายที่มีอยู่ของช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ ประเภทแห่งเวทนา อานนท์เรากล่าวเวทนาสองประการไว้โดยบรรยายก็มีกล่าวเวทนาสามประการไว้โดยบรรยายก็มี กล่าวเวทนาห้าประการไว้โดยบรรยายก็มี กล่าวเวทนาหกประการไว้โดยบรรยายก็มี กล่าวเวทนา18ประการไว้โดยบรรยายก็มี กล่าวเวทนา36ประการไว้โดยบรรยายก็มี กล่าวเวทนา108ประการไว้โดยบรรยายก็มี ธรรมอันเราแสดงไว้แล้วโดยบรรยายอย่างนี้ เมื่อธรรมอันเราแสดงไว้แล้วโดยบรรยายอย่างนี้ ชนเหล่าใดจักไม่รู้ไม่สำคัญไม่ชื่นชมตามคำที่เรากล่าวเจรจาดีแล้วแก่กันและกัน ชนเหล่านั้นพึงหวังได้ว่าจักบาดหมางกันทะเลาะกันวิวาทกัน ใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันอยู่ ธรรมอันเราแสดงไว้แล้วโดยบรรยายอย่างนี้ เมื่อธรรมอันเราแสดงไว้แล้วโดยบรรยายอย่างนี้ชนเหล่าใดจักรู้สำคัญชื่นชมตามคำที่เรากล่าวเจรจาดีแล้วแก่กันและกัน ชนเหล่านั้นพึงหวังได้ว่าจะพร้อมเพรียงกันชื่นชมกันไม่วิวาทกันเป็นเหมือนน้ำนมกับนมมองดูกันด้วยในตาที่เปี่ยมด้วยความรักอยู่ กามสุข อานนท์กามคุณห้าประการนี้ กามคุณห้าประการอะไรบ้างคือ 1. รูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด 2. เสียงที่จะพึงรู้แจ้งทางหู 3. กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูก 4. รสที่จะพึงรู้แจ้งทางลิ้น 5. โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด กามคุณห้าประการนี้ สุขโสมนัสที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าประการนี้เราเรียกว่ากามสุข ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ชนทั้งหลายย่อมเสวยสุขโสมนัสที่สงบอย่างยิ่งนี้ เราก็ไม่คล้อยตามคำของชนนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะยังมีสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่า สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ชนทั้งหลายย่อมเสวยสุขโสมนัสที่สงบอย่างยิ่งนี้ เราก็ไม่คล้อยตามคำของชนนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะยังมีสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายในมีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ บรรลุตติยฌานบรรลุจตุตถฌานอยู่ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ละถึงสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆสัญญาไม่กำหนดนานตสัญญาโดยประการทั้งปวง บรรลุอากาสานัญจายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ละถึง สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะล่วงฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าละถึงสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะล่วงฌานได้โดยประการทั้งปวงบรรลุอากินจัญญายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่าไม่มีอะไร นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าละถึง สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะล่วงฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ อานนท์ชนใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ชนทั้งหลายย่อมเสวยสุขโสมนัสที่สงบอย่างยิ่งนี้ เราก็ไม่ได้คล้อยตามคำของชนนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะยังมีสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ สุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เพราะล่วงฌานได้โดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ อานนท์เป็นไปได้ที่อัญญเดรถีปริพาชกทั้งหลายจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เป็นไปได้หรือเป็นไปได้อย่างไรที่พระสมณโคดมกล่าวสัญญาเวทยิตนิโรธและบัญญัติสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นไว้ในสุข อานนท์อัญญเดรถีปริพาชกทั้งหลายผู้กล่าวอย่างนี้เธอทั้งหลายพึงค้านว่า ท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงหมายถึงสุขเวทนาเพียงอย่างเดียวแล้วบัญญัติสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นไว้ในสุขเลย แต่บุคคลย่อมประสบสุขในฐานะใดๆมีสุขในฐานะใดๆพระตถาคตจึงทรงบัญญัติฐานะนั้นๆไว้ในสุข พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระอานนท์มีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล พหุเวทนิยสูตรที่9จบ